ตอนแรกที่สารภาพนะคะ
ค่ะ
ก็คือยังไม่ได้ขอคืนดีไม่ได้ไม่ได้ขอโทษไม่ได้อะไร
ค่ะ
แต่ประมาณสามถึงสี่วันเขาทักมาเขาเขาขอโทษเขาอยากคืนดีกับหนูเขาบอกว่าเขาพลาดไปแล้วเขาเขาไม่ได้ต้องการผู้ชายคนนั้นแล้ว
อืม
อีกแง่หนึ่งก็คือหรือเขาจะมาหลอกใช้เงินเราอีกหรือเปล่าเพราะว่าในแต่ละเดือนในแต่ละอาทิตย์ก็คือหนูจะส่งเงินให้เขาเวลาเขาไม่พอใจเงี้ย
ครับ
เดี๋ยวนะ เวลาที่เขาไม่พอใจ หนูจะใช้การง้อโดยการโอนตังค์เหรอคะ
Club Friday ร้อยแปดคำถามหัวใจ
คุณเอ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะหนูคบผู้หญิงค่ะมี
ครับ
ค่ะ
เป็นผู้หญิงค่ะคบกันได้หก
ครับ
ค่ะ
ปีกับอีกแปดเดือนกับเก้าเดือนค่ะ
โอ้ครับ
อ๋อก็คบนานนะ
แล้วแล้วทีนี้ก็กิจวัตรประจำวันของหนูนะคะก็คือคุยกันทุกวันเลยค่ะคุยกัน
อืม
ค่ะ
ปกติเลยก่อนนอนก็โทรคุยกันปกติค่ะค้างสายกันทุกคืนเลยค่ะ
ครับ
อันนี้คือหนูกับแฟนอยู่อยู่คนละที่นะคะ
ครับ
ทำงานคนละที่ใช่
ค่ะค่ะ
อืม ๆ
ใช่ค่ะก็ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาหนูหนูคิดว่าหนูเป็นนัก support ที่ดีมากเลยค่ะพี่
ครับ
อืม
ช่วยเหลือเขาทุกอย่าง support เขาทุกอย่างเขาอยากได้อะไรก็คือเราจะ support เขาตลอดเลยค่ะดูแลทุกอย่างเลย
อืม อืม
ค่ะแต่เหตุการณ์มันจะเกิดตรงช่วงหลังๆมาค่ะ
ครับ
พฤติกรรมเขาเปลี่ยนไปมากค่ะพี่หลังเลิกงานของเขานะคะเขาจะขอไปบ้านญาติทุกวันเลยค่ะแล้วก็กลับดึกประมาณ
อืม อืม
สองถึงสาม ทุ่มแต่หลังๆมาก็คือไม่รับสายแล้วก็เวลาแชทไปเนี่ยเขาก็ไม่ตอบแชทไม่
ไม่ไม่ตอบ
on เลยไม่
อืม
และทีนี้เขาก็เลยสารภาพว่าเขามีคนอื่นอยู่ที่ทำงานที่เดียวกัน
ชิงสารภาพมาเลย
ครับ ครับ
ใช่ค่ะแล้วทีนี้เขาก็โทษโทษตัวเองตลอดเลยว่าว่าเขาพลาดไปแล้วเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ใช่ค่ะทีนี้เขาก็บอกหนูว่าเขาเขาแอบคบกับผู้ชายคนนั้นอ่ะสามถึงสี่เดือนแล้ว
อ๋อ เขาไป
อืม
แต่
คบกับผู้ชายค่ะ
ใช่ค่ะแต่มีป้าที่ทำงานของเขาอ่ะโทรมาหาหนูค่ะแล้วเขาก็พูดความจริงให้หนูฟังทุกอย่างเลยว่าเขาแอบคบกันได้เป็นปีแล้ว
อืม
อ๋อ
ก็คือไปมาหาสู่กันนะคะพี่อยู่ด้วย
ครับ
ค่ะค่ะ
กันเลยแล้วแล้วเวลาที่หนูโทรคอโทรค้างใช่ไหมคะก็คือเขาอยู่ด้วยกันไงคะพี่
อืม
อืม
ก็คือมารู้ทีหลังก็คือแบบโอ้หนูหนูมันดูแบบเป็นคนโง่ไปเลยค่ะ
อืม
แบบกลับมาตอนที่เขามาขอคืนดีนะคะพี่คือหนูหนูตัดสินใจแล้วว่าหนูจะไม่กลับไปเพราะว่า
เออ
โอ้เป็นปีเลยนะคะที่แบบเขาทำแบบนี้กับหนู
เอออืม
ค่ะ หนูก็เลยไม่กลับ
ไม่ไม่ไม่กลับค่ะแต่ว่าตอนนี้ก็คือแบบมันมันก็ถามว่าคิดถึงไหมคะว่ารักมากไหมก็รักมากค่ะคือ
อื
ครับ
คิดถึงมาก
ม
มันกลับไปไม่ได้แล้วใช่ค่ะ
ครับ อืม
ไม่หรอกค่ะ ถ้ากลับไปอ่ะ หนูก็จะเป็นแค่คนที่มีประโยชน์อ่ะ แต่ถามว่าเขาเห็นคุณค่าไหมอ่ะ
อืม
พี่ไม่เห็นเขาเห็นคุณค่าเลย เพราะถ้าเขาเห็นคุณค่าเขาจะทรยศหัวใจหนูทำไม
อืม
เมื่อกี้พี่ถึงถามไงว่าหนู support ขนาดไหน โอ้โห นี่ก็ถือว่าหนู support เยอะมากนะ
ครับ
เงินเขาเขาเก็บไว้ใช้เอง เงินเราก็ยังให้เขาใช้ด้วยอ่ะ
อืม
ค่ะ
แต่เขายังสามารถย้อนกลับมาเพื่อทำร้ายหัวใจหนูได้อีก
กลับมาขอตังค์อะเนาะ ดีแล้วแหละเอ
อืม
เขาเห็นเราเป็นเครื่อง ATM อะ ไม่ใช่ A ไม่ใช่
อืม
A ธรรมดานะ เอ ทีเอ็ม
เอ ที เอ็มอ๋อ นี่เป็นชื่อย่อ โถ
อืม
วันนี้ร้อยแปดคำถามหัวใจ เอ อยากถามอะไรคะ
หนูแค่อยากรู้ว่าหนูควรจะทำยังไงกับหัวใจหนูดีค่ะแบบว่ามันยังแบบ จมอยู่อะค่ะพี่
อืมค่ะ
ใช่ค่ะ
หนูก็คบกันมาไม่ใช่เวลาสั้นๆด้วยนะหกปีแน่
ค่ะ
เชื่อไหมว่าพี่จะบอกว่าหนูแทบไม่ต้องทำอะไร หนูปล่อยให้เวลามันเยียวยาใจตัวเองไปเรื่อยๆค่ะเอ ถ้าจะให้ทำอย่างหนึ่งคือหยุดการส่องเขาหวังว่าเวลาจะทำให้น้องค่อยๆดีขึ้นนะคะ
และตาสว่างขึ้นครับเอ
อืม
อืม
ค่ะ <laughs>
อืมเหมือนไม่มีค่าให้น่าเสียดายอ่ะ
ใช่ใช่ค่ะ
ครับ
นะคนบางคนเสียเข้าไปน่าดีใจกว่าได้เข้ามาตั้งเยอะนะขอบคุณมากค่ะเอ
ค่ะ ขอบคุณมากมากค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ดู Club Friday จบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆกันนะคะ
Club Friday. ร้อยแปดคำถามหัวใจ